สำหรับท่านซึ่งเคยเป็นโควิดมาแล้วนะครับ มีคำถามว่าจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะฮะ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับท่านซึ่งเคยเป็นโควิดมาแล้วเนี่ย ปัจจุบันทางการแพทย์ยังไม่ทราบว่าภูมิต้านทานซึ่งได้จากการเป็นโรคเองเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ข่าวมาบ้างนะครับ ว่าคนที่เป็นโควิดแล้วเนี่ยมันมีข่าวว่าเป็นโควิดซ้ำได้อีกนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นหลังจาก 3 เดือนหลังจากติดเชื้อนะฮะ ก็ถ้าภายใน 3 เดือนหลังจากที่เราเป็นครั้งแรกเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโควิดเนี่ยเป็นค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ แต่ก็ยังมีรายงานว่าเจอได้อยู่นะครับ ในทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำว่าเราควรจะต้องฉีดวัคซีนนะครับ หลังจากที่เราเป็นโควิดแล้วเนี่ยประมาณสัก 3 เดือนเราควรจะฉีดวัคซีนนะฮะเหตุผลเพราะว่า 1 เรามีโอกาสจะเป็นซ้ำได้ อย่างที่ 2 คือเราไม่แน่ใจว่า ภูมิต้านทานที่เราสร้างในแต่ละคนเนี่ยจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็ผลข้างเคียงจากตัววัคซีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับการเป็นโรคโควิด คือการเป็นโรคโควิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอันตรายกว่ากันเยอะเลยนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งที่เรามีโรคโควิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าอาการของเราจะรุนแรงสักแค่ไหนนะครับ ดังนั้นโดยสรุปเลยก็คือว่าถ้าเกิดท่านเคยเป็นโควิดมาแล้ว หรือว่าคนรู้จักเคยเป็นโควิดมาแล้วเนี่ยแนะนำว่าควรจะฉีดวัคซีนโควิดนะครับ คือหลังจาก 3 เดือนนับตั้งแต่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ควรจะไปฉีดวัคซีนครับหวังว่านี่คงจะตอบคำถามของหลายๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ